ตายเพราะเพื่อนประมาท ขังในหม้ออัดแรงดันจนสุก บริษัท Bumble Bee ถูกตั้งข้อหาละเมิดกฎระเบียบความปลอดภัย หลังจากคนงานเสียชีวิตในหม้ออัดแรงดัน บริษัทผู้ผลิตอาหารในซานดิเอโก และผู้บริหารของบริษัทสองรายถูกตั้งข้อหาหลังเหตุการณ์ในปี สองพันสิบสอง ขณะที่โฮเซ่ เมเลนาวัย หกสิบสอง ปี กำลังตรวจบำรุงรักษาหม้ออัดแรงดันยาว สิบจุดห้า เมตร ที่โรงงานใน Santa Fe สปริง คนงานที่เดินผ่านมาอีกคนหนึ่ง ไม่รู้ว่าทำไม ถึงได้คิดว่าโฮเซ่น่ะเข้าห้องน้ำ ก็เลยปิดหม้ออัดแรงดัน โดยไม่ได้ตรวจสอบภายในซะก่อน แล้วก็เติมปลาทูน่าเกือบ ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบ กิโลกรัม เข้าไปในหม้อ จากนั้นก็เพิ่มอุณหภูมิ หลังจากที่หัวหน้าคนงานสังเกตเห็นว่าโฮเซ่ได้หายตัวไป เขาก็ได้ให้คนออกตามหาผ่านการประกาศทางอินเตอร์คอม ค้นหาในโรงงานและในลานจอดรถแต่กลับไม่เจอ นั่นก็เป็นเพราะศพที่สุกคุกรุ่นของโฮเซ่น่ะ มันยังอยู่ในหม้ออัดแรงดันยังไงล่ะ ทางบริษัทอาจถูกปรับสูงสุดถึงเกือบ ห้าสิบสี่ ล้านบาท และผู้จัดการทั้งสองรายอาจติดคุกนาน สาม ปี คุณคิดว่าคนที่ปิดหม้อน่ะ คุณจะต้องถูกจับด้วยไหม อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ